สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับมาพูดคุยกันในเรื่องของเทพเจ้าฮกลกซิ่วนะครับ หลายคนมองว่าเป็นเรื่องของการบูชาแล้วให้โชคนะครับ แต่จากการศึกษาวิเคราะห์แล้วนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์แทนสื่อของการอวยพรนะครับ สัญลักษณ์ของการแทนสื่อของการอวยพรคืออะไรรู้ไหมครับ คือขอให้มีลาภยศนะครับ ลาภและยศถาบรรดาศักดิ์ชื่อเสียงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงินนะครับ แล้วก็มีโภคทรัพย์ก็เรียกว่ามีเงินทองมากมาย แล้วก็มีความสุขนะครับ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง จึงกลายเป็นสื่อแทนในเรื่องของคำอวยพรนะครับ แต่ทีนี้มาดูความเป็นมาว่าทำไมถึงได้ชื่อในเรื่องของการอวยพรนะครับ เพราะว่าเดิมทีนะครับสามองค์นี้คือคหบดีนะครับเขาเรียกว่าคนแรกเนี่ยเรียกว่าฮกนะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่นะครับ การงานที่ดี การเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเนี่ยก็คือว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่นะครับ ต่องานที่ตนเองทำไม่คดโกงนะครับ มีความซื่อสัตย์สุจริตนี่แหละครับ จะทำให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่ มีความเฉลียวฉลาด มีความคิดรอบคอบ ก็คือศึกษาเรียนรู้อยู่เป็นประจำ ทีนี้ทำอย่างไรถึงจะมีเงินที่มากมายนะครับ ก็ต้องรู้จักการบริหารเงิน การวางแผนเงินที่ดีว่าทำอย่างไรจะทำให้เงินพอกพูน นั่นก็คือในเรื่องของการศึกษา ทีนี้มาที่คนสุดท้ายทำไมถึงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ก็คือคนที่มีความสุขในการดำเนินและใช้ชีวิตนั่นเอง คนที่มีความสุขในการดำเนินและใช้ชีวิตนั้นนะครับ ย่อมทำให้สุขภาพจิตนะเป็นเรื่องที่ดี เมื่อสุขภาพจิตที่ดีส่งผลสุขภาพกายที่ดี ทำให้มีความสุขในเรื่องของการดำเนินชีวิต ตามอุดมคติแล้วเนี่ย คนคนหนึ่งต้องประกอบไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ เมื่อมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ ย่อมทำให้หน้าที่นั้นเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่ และนอกจากนั้นนะครับ คนคนนั้นเมื่อมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่ การเงินก็จะดี เพราะรู้จักการวางแผน การเงินที่ดี การศึกษาที่ดีนะครับ เขาเรียกว่าการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ยิ่งในปัจจุบันนะครับ หลายคนมองว่าเป็นยุค disruption นะครับ อันนี้คืออุดมคติที่สามารถเข้ากับทุกยุค ถ้ายุคนี้นะครับ คุณไม่เรียนรู้ คุณไม่ศึกษา คุณไม่หาความรู้ใหม่ๆ ในเรื่องของเทคโนโลยี เอ อาร์ วี อาร์ เทคโนโลยี เอ ไอ นะครับ ต่างๆ เกิดขึ้น เทคโนโลยีบล็อกเชนอะไรเกิดขึ้นนะครับ คุณก็คงเป็นคนที่ตกยุคไม่สามารถที่จะก้าวนำเทคโนโลยีได้ เมื่อไม่ที่สามารถก้าวนำเทคโนโลยีได้นะครับ บริบททางสังคมคุณก็จะออกห่างจากคำว่าความเจริญทางวัตถุ ทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องของการเงิน หลายคนอาจจะไปโทษในเรื่องของรัฐบาลไม่ช่วยเหลือนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้อง พึ่งพาตัวเราเองเห็นไหมครับการเรียนรู้คือสิ่งที่มีความสำคัญคนที่สองมีคนเป็นคนที่มีสติปัญญาในเรื่องของการเรียนรู้ที่ดีเห็นไหมเขาก็จะมีความรู้ในเรื่องของการหาเงินดิ้นรนขวนขวายนะครับส่วนคนที่สามเนี่ยเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีความสุขอ่ามีลูกจะเห็นว่ามีเด็กเล็กๆนะครับมือถือลูกท้อนะครับถือน้ำเต้าแล้วก็อ่ายิ้มและเบิกบานเรียกว่าคนที่มีความสุขคนที่มีความสุขต้องเกิดจากความคิดนะครับความคิดทัศนคติที่ดีต่อการดำเนินชีวิตเมื่อมีความคิดทัศนคติที่ดีการดำเนินชีวิตย่อมดึงดูดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับเมื่อความไม่เครียดเกิดขึ้นในการใช้ชีวิตจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายนะครับเพราะไม่เครียดคนที่ไม่เครียดก็จะหาทางจัดการปัญหาได้ดีหาทางแก้ไขปัญหาได้ดีหาทางออกของปัญหาได้ดีนะครับแน่นอนครับทุกคนที่เกิดมาถ้าทำงานต้องเจอปัญหาแต่บางคนมองปัญหานั้นคือโอกาสบางคนมองปัญหาเป็นเรื่องเลวร้ายเพราะไม่เรียนรู้ในทัศนคติของฮกลกซิ่วหมายความว่าไม่ใช่การบูชาแต่เป็นทัศนคติที่เรียกว่าต้องใช้ในเรื่องของการดำเนินชีวิตว่าคนคนหนึ่งต้องประกอบไปด้วยหนึ่งความซื่อสัตย์นะครับความซื่อสัตย์ต่อเพื่อนต่อหน้าที่การงานต่อจรรยาบรรณวิชาชีพต้องเป็นคนที่มีความรู้นะครับความรู้ไม่ใช่เรียนรู้ในโรงเรียนความรู้คือการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลายิ่งในปัจจุบันมีแพลตฟอร์มเรียนรู้มากมายนะครับและคนสุดท้ายต้องมีความสุขในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับเมื่อองค์ประกอบทั้งสามส่วนเนี่ยครบนะครับคนคนนั้นก็จะประสบความสำเร็จเรียกว่าฮกลกซิ่วมีความสุขทั้งต่อครอบครัวต่อเพื่อนร่วมงานต่อบริบททางสังคมในชีวิตอย่างมีความสุขแน่นอนครับผมโอเค